อ้าวนักเรียนทำความเคารพคนดูดิ
สวัสดีครับคนดู
สวัสดีครับคนดูทุกคนครับก็เข้าสู่รายการใหม่แต่ไม่รู้ว่ารายการอะไรก็คือวันนี้เราจะมาเล่นเกม challenge กันนะครับก็คือเราจะเอาแก้วใส่น้ำเปล่าอันนี้นะครับ
หยอดเหรียญหาสา
แบบตักน้ำลงนี้อะ แล้วเราจะเอาเหรียญมาหยอดใครทำน้ำล้นออกมาแล้วหกก็คือเป็นผู้แพ้แล้วก็ได้รับบทลงโทษนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ไปเริ่มกันต้นที่ชิโนบูตเพลงใส่กี่เหรียญนั่นน่ะ
สวัสดีนะพี่น้อง
โอ้ย เหลือไว้ให้พี่บ้างเถอะขอร้องพี่ยิ่งคนท้ายด้วย
น่าสงสารน่าสงสาร
เหรียญเดียวออกไปเลย
ให้มันตรงแถวได้ไหม
คนตี
โอ้โหชิป
โอ้แม่งจะล้นไอ้ไฟโดน
โดนแน่
ไอ้ไฟโดน จริงไม่ก็ไอ้ตูนอ่ะไอ้ฟอยแม่งจะเอาเกือบล้นเลยเว้ยน่ะไอ้ฟอยอ่ะ
หน้าแม่ง
เออไม่เดียวพอเอออย่าใส่เยอะนะไอ้ตูนเดี๋ยวกูต่อยนะ
ไอ้ตูนมา ตูนบอกเอาให้แม่งล้นเลย
ไอ้ตูน
<laughs>
เฮ้ยพี่ไปอ่ะพี่ไปเอาคนสุดท้าย
เฮ้ยจะล้นแล้วโอ้ยเกือบล้นเกือบล้น
ได้สองเหรียญ
อีก 2เหรียญล่วง ไอ้ตูนมึงล่วงเองนะไม่รู้ด้วยว้าวตาย
กูได้ไร
กูตาย กูโดนคนแรก
เฮ้ย เฮ้ยพี่ไปเอาไอ้เพลงโดนเอาไอ้เพลงโดน ไอ้เหี้ยเพลงโดนไอ้เหี้ยเพลงโดน
ไปตาต่อไปคือพี่ไป
เอาให้เพียงโดนพี่เอาให้เพียงโดน
เพลงเองพี่จะเหลือให้เหรียญหนึ่งนะเองหยอกแค่เหรียญเดียวนะ กูว่ากูตายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอเคเขาจะทำโทษผมแล้วนะคนดู เร็วเร็ว ซอสโอ้ยเหี้ยซอสพ่อไง และดูไอ้เหี้ยกินแม่งกูอยากเอา KFC มาจิ้มเลยอ่ะ โอ้ย
พอแล้วครับพอแล้วห้ามติดหัว
เหี้ย
พอแล้วครับห้ามติดหัว
หมดยัง
ดู
เอ้ยมีกิฟต์ด้วย
นี่ตัว ดูกินดิ โดนทำโทษไปแล้วนะครับคือเมื่อกี้นี้ซอสมะเขือเทศเต็มหัวเลยและคนโดนทำโทษต้องเริ่มคนแรกครับ มา กูจะใส่ให้โดนอ่ะ เฮ้ยมันจะล้นแล้วไม่เอาแล้วไปเพลง
หัวตบกูแล้ว
ตาเพลงเนี่ยเหรียญเดียวรอดเลยเบาๆนะ เบาๆนะหยอดแรงพุ่งนะ
วิชาที่ผมฝึกมาตั้งนาน
ว่ากูโดนนะว่ากูเต้นกับพี่วินชัวร์ผมว่าเจ้าคุณโดน
ต้องได้วันนี้ มันต้องได้วันนี้ มาได้
เจ้าคุณนั้นล้นนะ
แค่นะพอนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยว่า
ระวังระวังน้ำหกนะดูช่วยกันดูช่วยกันจับตาดูครับ
อย่าต่อดิอย่าต่ออย่าต่อ
ช่วยจับตาดู
สี่เหรียญสี่เหรียญสี่เหรียญ
ได้อีกได้อีกได้อีก 2-3 เหรียญเลยอ่ะ
อีกหนึ่ง
ใช้เหรียญเล็กสุด
อีกหนึ่งเหรียญพอ
ไม่ต้องเหรียญเล็กอ่ะเหรียญบาทเลยอ่ะ
ไอเวนกูล่วงโอ้กูล่วง
ไอ้ไฟเต้นอ่ะ
ใช้เหรียญสลึง
ไม่เอาอ่ะกูเอาเหรียญบาทเนี่ยแหละ
ใช้สลึงอันเดียว
โอ้ย
แล้ว รอดแล้วเหรอ โดนหกแล้วเหรอ
ยัง
ยังไม่มีรอยยังไม่มีรอยว้ามันจะล้นแล้วว่ากูโดนชัวร์เลยเชื่อวะ เนี่ยมันโดนอยู่แล้วแหละ
เบาๆดิพี่
อย่า นะโมตัสสะ
ล่วง
เอ้ยรอด
ไอ้ยาเวงไอ้ยาเวง
อะดิเพลงมึงได้เต้น
ไอ้สัตว์อย่าลงมาที่กูกูขอร้อง
ระบำแมลงสาบแน่มีไหว้พระด้วย อะดิ
ไอเหนือกูอยากให้ฟอยโดนกูอยากเอาพริกให้มันเด็ก
ยามองยาแม่ง
เฮ้ยไอ้เจ้าคุณไอ้เจ้าคุณจะตาย
อย่าหยิบโต๊ะเลย
เจ้าคุณล่วงนะเอ้า
เอ้
เอ้ย
ยไอ้เหี้ยไปเนี่ย
ไอ้ฟอยเต้นเจือเลย
กูโดน
อุ้ยนิดเดียวไอ้ตูน ไอ้ตูนอะดิอะดิอะดิตูน ตูนอะดิ
กูอยากเป็น
เร็วดิ อะดิดูดิ เชิญจับตาดูครับ
ไอเพลงไอเพลงโดนไอ
บอก
กูไม่โดนพี่วินตาพี่วินอะ
เพลงโดนแน่นอน โอ้ ยมันจะลนแล้วนะไอเพลงโดน
เอ้ยมึงเงียบดิ กูโดน ต้องทะเลาะกันกูโดนอยู่แล้ว
พี่หย่อนเบาๆไม่โดนแล้ว
ไม่โดนเบาๆอ่ะ
เห็นไหม
ไอเพลงไอเพลงมันก็เหนือไอเพลงมันก็เหนือ
เนี่ยเหรียญมันต้องโดนแล้วเนี่ยใกล้โดนแล้วบอกเลย
อย่าใกล้เหนือ
วนมา3 รอบแล้วเนี่ย จะโดนแล้วจะโดนแล้ว
เฮ้ย
เหนือตาย
ไอเหนือ
ไม่เหนือก็จะคุณอ่ะเชื่อปะ เฮ้ยเกือบเกือบโอ้ยเกือบเอาดิเอาดิ ล่วงเหรียญ5 บาทอ่ะกระจุย
ยัง
ไม่มีเลยว่ะเฮ้ยแม่งลงมาได้ไงวะเนี่ยแล้วไอ้ตูนมันก็เต้นอยู่
อันเนี้ยของจริง
เอาดิ เอาดิตูน
อันเนี้ยของ
หน้าเหรียญ5ด้วยเหรียญ5ด้วยบอกเลย โคตรอนาจใจอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยรอดได้ไงวะ ไอ้ไฟตาย
ไฟตายไฟตาย
บอยอ่ะ ไฟ
พี่วินโดนพี่วิน
ไม่โดน
พี่โดนแล้ว
เจ้าของช่องโดนเอง
ยัง
รู้ได้ไงครับพี่ชาย
โดนโดน
Nope. กั้นหายใจแป๊บ
เฮ้ยอย่าโดนโต๊ะอย่าโดนโต๊ะ
ฟอยมึงเงียบดิขี้ปากมึงเข้าแก้วมันจะหล่น
ได้
เอ้ย
ไอ้เพลง
ไอ้พี่เปียกได้ปะเนี่ย
เฮ้ย
ใส่ไป เบาๆเฮ้ยเอารอดเฉย
ตายยี่เหลือแล้ว
ไอ้เหี้ยเหนือโดนแล้ว
ไอ้ยี่ไม่เรียกกูโดน
เอ้ยทำไมมันอยู่ได้เยอะขนาดนี้เลยวะ
มันอยู่อย่างเงี้ยเหรอพี่ขอบแก้วมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
จะหยุดแล้วมันจะหยุดแล้วเอ้ยเกือบ
มา
เมื่อกี้ฟองอากาศเด้งขึ้นเลย
ไอ้เหี้ยไป ไอ้เหี้ยไป
ไอ้ฟอยตายแน่ไอ้ฟอย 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 หยุดเลยไอ้ฟอยหยุดนะ เออเอาดิ
กินน้ำได้
เนี่ยฟอยเอาดิ
ยังไม่บอก
ฟอยแบมือ
ห้ามกินน้ำห้ามกินน้ำห้ามกินน้ำนะห้ามกินน้ำ
แบมือ เอาที่มึงไหวอะเลียแตะแตะ
แต่ลิ้นละเกินอ่ะ
โอ้โหไม่เด็กไม่ได้แต่แตะ ล้างมือล้างแม่งข้างบน
ล้างมือล้างมือล้างมือเดี๋ยวเข้าตา
อย่าเอื้อกแตกเลยเหรอวะ
ล้างมือล้างแม่ง
คนท้ายนะครับคนดูเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นใครคนสุดท้ายนะครับ
เอา10 บาทเลย
ยอดเยอะขอให้โดนเอง
ยอดมา
เฮ้ยเกือบฟอยมึงเต้นคนเดียวสองรอบนะกูบอกเลย
สาวผมอย่างงี้ด้วยนะ เล่นมีเหรียญ5ว่ะ
เยอะ
พี่เวนเล่นเหรียญ5เลยอ่ะ
อ่ะแค่นี้แม่งกูจะเอาแป้งกับกำเงี้ยตบหน้าแม่ง
เอา
เอ้า
ผมขอได้ไหมผมขอได้ไหม
คนดู นี่นะตอนแรกมันตบผมและกล้องมันหล่นเลยเนี่ยคนดูดูฝ่ามือแบกิว เป้าฝ่ามือแบกิวเนี่ย
เอาเนี่ย
ฝ่ามือแบกิว
ขอ
เกมนี้มันไวเกินคนดูไม่ได้ลุ้นอ่ะเราจะเอาเป็น4คนนะครับโดนทำโทษไป
ไม่ก่อนโอ้ผมกินได้แล้ว
ของอะไร
พอไป
เนี่ยเหรอ
หนูก่อน
ไอเหนือเพลงก่อนขยับมาเลย
ไม่ใช่เหนือเจ้า
อะไรเจ้าคุณ
เจ้าคุณ
เฮ้ยอะไรผม
เจ้าคุณ
อะไรไอเหนือยอดไปแล้วคนแรก
อ่ะ เพลงเกือบหล่นนะดูดิโดนพลังแบกิว
อันนี้
อยากโดนว่ะ
พอไปวิอย่างนั้นแหละ
เหรียญ5ว่ะเอ้ย
อีกใส่ได้อีกเยอะเลยเจ้าคุณใส่ไป
แต่แค่หล่นเบาๆเว้ย
ไม่งั้นเดี๋ยวมันกลับมาเองโดนนะ
ไอ้ยคุณลองใส่แบบเท่ๆดิ
พอใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอดันแก้วก่อนขอดันแก้วก่อน
หลอกคนดูเนี่ย
เอาแก้วมานี่กล้องจะได้จับภาพง่ายโอเค
โดน
โดนยิ้มโชว์กล้องก่อนหยอดอีก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโดนแล้ว เฮ้ย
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 ยังใจเย็น
เออพี่วินเนื้อดิ เฮ้ย
เป็นเม็ดฝนเลย
เป็นเม็ดฝนเลยครับพี่น้อง
วิไอ้ยี่ปล่อยอ่ะ
นี่ครับคนที่ทำนะครับคนที่ทำคือคนนี้ครับเจ้าของคลิปนะครับเรียบร้อยครับ
แถมตูนแถม
โดนแป้งด้วยนะครับ
โอเคนะครับต่อไปเราจะพาทุกคนเนี่ยคนที่โดนทำโทษเนี่ยหรือว่าทำน้ำหกนะครับจะต้องไปเต้นกลางถนนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับตอนนี้เราจะให้ดูรอบๆถนนนะครับลองดูนะครับเนี่ยก็คือกลางถนนของจริงอ่ะคือก็เราเล่นจริงใจจริงอ่ะเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
หัวผมมะเขือเทศ
มาเร็วพร้อมนะเอามาพร้อม โอ้โหกูยังชอบเลย
มันได้
ครับคันหนูคันหัว
เต้นดิเต้นเต้นด้วย อากูบาลูบาดีตาตูตาตาตูตา
อะไรแล้ว เจ็บปะ
กูว่ามันต้องมีใครอ่ะน้ำล้างหัวไม่พอ <laughs> ไอ้จัดใจ
ไอ้นี่น้องผม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วน้ำพอแล้ว
ฮะ
เอาเกาหัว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 เอ้า
เต้น อากู
เกาหัวเกา
กาโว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 เฮียดูดาวดิ นิดเดียวอ่ะนิดเดียวโอ้ยเฮียมึงก็
Let's go ปั๊มปั๊ม
ใจเย็นพอ
เอาได้เวลาครับเกาหัวเกาหัวเกาเกาหัว
เกา หัวเกาหัวเกาเฮ้ยระวังรถ
เยอะ
มา
<laughs> ไอ้ตูแล้ว
เกาหัวเกาหัวเกาเกาหัว
จะว่าแล้วว่าดูรถดิ นี่รถ
นะเฮ้ยกูบอยปะ
โอ้ยรถฟ้ากู
รถกูบอยปะ
เออเขาจะชนเขาจะชนเขาจะชนตัวเขาจะชน โอเคนะครับ ก็บทลงโทษก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ คนดูใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับบ๊ายบาย ดูดิดูดิ
อุ่นมันเข้าตา
ฟอยน้ำให้เหนือหน่อยเมื่อน้ำไหนอะน้ำเลี้ยงปลา
ใช่น้ำปลา
อะดีๆอะดีๆอะดีๆฟอย
อยากเล่นน้ำก๊อก
อ๋อ นึกว่าน้ำเลี้ยงปลา
เอาน้ำ
แล้วดิเอาดิ
แหลกเยี่ยลอยในนั้น
เอ้ยมึงเมาอะไรกันเปล่าวะมึงลาดให้ตรงหัวหน่อยดิ เอ้ย เนี่ยเคยดูไอ้นี่ปะไอเนี่ยไอฉี่อะอันติมันอะฉี่อะอันติเอออันติอันติอันติเอออัน